สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เบิร์ฟมองผีอดไร้เพราะโอกาสในการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ โดยทางดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียมองว่าเป็นเรื่องยากนะที่ทางแมนยูนั้นจะได้ตัวดิแคนไรซ์กองกลางของทางเวสต์แฮมมาร่วมทีมเนื่องจากโอกาสในการประสบความสำเร็จในช่วงเวลานั้นมีน้อยกว่าคู่แข่งซะอีกนะ โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนั้นถือเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่หลายทีมดังในเกมทางภารกิจนั้นอยากได้ตัวไปร่วมทีมซึ่งทางปีศาจแดงเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากได้ตัวไปร่วมทีมอยู่แล้วแต่ในมุมมองของเบอร์บาตอฟเชื่อมาว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ทีมเก่าจะได้ไปร่วมทีมเนื่องจากจะได้โอกาสในการประสบความสำเร็จน้อยกว่าคู่แข่งในตอนนี้ นักเตะต้องการที่จะคว้าแชมป์และกับดิแคนไรซ์คุณสามารถมองเห็นได้เลยว่าเขามีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าขนาดไหนเบอร์บาตอฟได้กล่าวผ่านทางเบ็ดแฟร์หมายว่าเวสต์แฮมจะเป็นสโมสรใหญ่แต่ทีมสามารถเติมเต็มความฝันของเขาได้หรือเปล่านะ เขาอยู่ที่นั่นมาแล้วห้าปีและเมื่อเขารู้ว่าคุณเป็นนักเตะที่ดีและทีมไล่ล่าคุณเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เว้นแต่ว่าเวสต์แฮมจะขึ้นมาแย่งแชมป์เกมชามภารกิจผมมองไม่เห็นมาว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปไหม เขาเป็นข่าวกับหลายสโมสรและก็มีเงินก้อนโตเข้ามาเกี่ยวข้องกันอีกด้วยเขาจะรู้อยู่ในใจแล้วว่าเขาต้องการจะไปเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและเขาต้องการแชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งทางลิเวอร์พูลซิตี้เชลซีและแมนยูเดินเข้าไปหาเขาผมคิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เขามีแนวโน้มที่จะเลือกซิตี้หรือลิเวอร์พูลนะเพราะมันแปดปีแล้วที่แมนยูได้แชมป์ลีกครั้งสุดท้ายและพวกเขาก็อยู่ห่างไกลจากทีมอื่นๆมากเลยทีเดียวแต่เขาจะต้องเลือกและถ้าเขาย้ายไปทีมไหนเขาจะต้องได้ลงสนามอย่างแน่นอนในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ดีแคนไรซ์กับแมนยูเนี่ยดูแล้วมีโอกาส แปดสิบ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ คือมาแมนยูอีก แปดสิบ นี่คือไปทีมอื่นเพราะดูแล้วถ้าเกิดแมนยูไม่ติด top four ก็ยากที่จะไปต่อรองเขาเช่นเดียวกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีลุยยืดสถิติไร้พ่ายในรังในเดือนแห่งความรัก โดยแมนยูเดินหน้าลุยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะพร้อมสถิติไม่แพ้ใครในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วถึง สิบสี่ ปีติดต่อกันซึ่งปีศาจแดงเสียตำแหน่ง top four ไปในเกมล่าสุดหลังจากที่ทำได้แค่เสมอกับทางเบิร์นลีย์ไปหนึ่งต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้ทีมมีทั้งหมด สามสิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมตามหลังเวสต์แฮมอันดับ สี่ อยู่ หนึ่ง แต้มแต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดและก็มีแต้มเท่ากับทางอาร์เซนอลแต่ประตูได้เสียเป็นรองและแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ก่อนหน้านี้ทีมผิดหวังจากการเล่นในบ้านล่าสุดด้วยการแพ้มิดเดิลสโบ ในการดวลเป้ากับเกม เอฟ เอ คัพ แต่ที่ผ่านมาหากลงเล่นในเกมลีกในช่วงเดือนแห่งความรักที่มักจะมีผลงานที่ดีแมนยูนั้นเตรียมเปิดบ้านเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันในเกมทางภารกิจที่โอลด์แทฟฟอร์ดค่ำคืนวันเสาร์นี้ตามเวลาในประเทศไทยโดยสโมสรนั้นพกสถิติไม่แพ้ในบ้านในเกมลีกเฉพาะการเล่นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มาแล้วถึง สิบสี่ ปีแล้ว สำหรับผลสุดท้ายที่ทีมแพ้ในบ้านในเกมทางภารกิจในช่วงเดือนนี้ต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด โดยแพ้แมนซิตี้ หนึ่งต่อสอง นับตั้งแต่ที่ลงเล่นกับทีมมาทั้งหมด ยี่สิบสาม เกม ชนะไปทั้งหมด สิบแปด และก็เสมอไปอีก ห้า ครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกเตือนโรนัลโดต้องกลับมาระเบิดตาข่ายช่วยทีมกันอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมทางลาฟรังนิกนะฮะกุนซือของทางแมนยูออกมายอมรับนะว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะต้องกลับมายิงประตูให้มากยิ่งขึ้นก่อนเกมที่จะพบกับทางเซาท์แฮมป์ตันในศึกทางภารกิจวันเสาร์นี้ตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยแมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะเซนต์โดยในเกมล่าสุดพวกเขาทำได้เพียงเสมอกับทีมบ๊วยอย่างทางเบิร์นลีย์ไปหนึ่งต่อหนึ่งและเมื่อนับรวมสองเกมล่าสุดหลังเบรกหนีหนาวลูกทีมของเฮนโดชาวเยอรมันทำได้เพียงแค่สองประตูและก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย นอกจากนี้คริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงอันดับที่หนึ่งของทีมก็ยังไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้ในห้าเกมหลังสุดนี้เมื่อนับเฉพาะในเกมชามภารกิจซึ่งทางรังนิกได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้มาว่าไม่ใช่กับแค่ทางคริสเตียโน โรนัลโดนะเท่าที่ได้ชัดเจนแล้วว่าเขาควรจะยิงประตูให้ได้มากกว่านี้ผมคิดว่าเรานั้นสร้างสรรค์โอกาสได้มากพอและก็มีโอกาสมากมายในสองเกมหลังสุดในครั้งนี้ แต่เรานั้นไม่สามารถทำประตูได้แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาของทางคริสเตียโน โรนัลโดเท่านั้นมันคือปัญหาของผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วยโดยเฉพาะนักเตะในแนวรุกเรายิงประตูได้ไม่มากพอในครั้งนี้นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นักบุญระวังหลอนนะแมนยูต้องสามแต้มเท่านั้นห้าข้อก่อนที่แมนยูจะปะทะกับทางเซาท์แฮมป์ตัน โดยแมนยูต้องตั้งสติกลับมาเก็บชัยชนะให้จงได้กันอีกครั้งโดยเกมนี้พวกเขาจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนักบุญเนี่ยเพิ่งจะโดนหลอนจนขนหัวลุกด้วยสกอร์ศูนย์ต่อเก้าเลยนะโดยงานนี้แมตช์นี้ถือเป็นการครบรอบหนึ่งปีฉะนั้นเดอะเซนต์ตั้งใจเต็มที่ที่จะบุกมาลบรอยแผลที่แสนเจ็บปวดในขณะเดียวกันปีศาจแดงก็ต้องคว้าสามแต้มให้จงได้เพื่อจะได้กลับไปอยู่ในอันดับท็อปโฟร์อีกครั้งและหากไม่สำเร็จงานนี้โอกาสจะคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคงน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว โดยการนี้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันขุมกำลังกลับมาพร้อมเต็มสูตรกันอีกครั้ง ตอนนี้ขุมกำลังแมนยูกลับมาใกล้สมบูรณ์แบบแล้ว ล่าสุดทางอเล็กเทลเลสหมดช่วงกักตัวโควิดแล้ว และกลับมาลงสนามฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงเต็มที่เพื่อเตรียมรับมือกับทางเซาท์แฮมป์ตันในครั้งนี้ ขณะที่เฟร็ดเองก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลงสนามซ้อมและยังต้องกักตัว ถึงอย่างนั้นก็ตามทีก็ยังมีลุ้นหากการตรวจโควิดเป็นลบ เขาก็อาจจะอนุญาตให้ลงสนามช่วยต้นสังกัดในแมตช์สำคัญนี้ได้เช่นเดียวกันส่วนผู้เล่นคนอื่นๆไม่มีใครเจอกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวน โดยเฉพาะผู้เล่นคีย์แมนอย่างทางเช่น ราฟาเอล วาราน คริสเตียโน โรนัลโด พอล ป๊อกบา และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส กลับมาซ้อมอย่างเต็มที่ และก็ดูมีชีวิตชีวา แสดงให้เห็นมาว่าพวกเขาลืมความผิดหวังจากเกมกลางสัปดาห์ไปได้บ้างพอสมควร ซึ่งการได้ผู้เล่นสำคัญกลับมาครบเซตนั้น ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับทางแมนยูในเวลานี้เนื่องจากพวกเขากำลังประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่น โดยเฉพาะครึ่งหลัง ฉะนั้นหากนักเตะตัวหลักฟิตสมบูรณ์แบบกลับมาเต็มทีมนั้น น่าจะทำให้ทางราล์ฟ รังนิกสามารถปรับแท็กติกได้อย่างเหมาะสมในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง เกมรับที่เหนียวแน่นและการจบสกอร์ที่ต้องเฉียบคม สำหรับปัญหาของแมนยูในเวลานี้ไม่ใช่การสร้างโอกาส เพราะจะเห็นได้ชัดเจนนับตั้งแต่ที่ทางรังนิกเข้ามากุมบังเฉียน พวกเขาเป็นทีมที่มีรูปแบบเกมรุกที่อันตราย และก็สร้างสรรค์จังหวะการทำประตูได้เยอะมากเลยนะ แต่สิ่งที่ยังขาดไปก็คือความเฉียบคม โดยหลายแมตช์ในยุคของรังนิก ผีแดงสามารถรังสรรค์เกมบุกได้ดุดัน โดยยกตัวอย่าง สอง แมตช์ล่าสุดที่พบกับทางมิดเดิลสโบในศึก เอฟ เอ คัพและก็เบิร์นลีย์ในเกมทางภารกิจแมนยูนั้นสร้างโอกาสการทำประตูได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะในครึ่งแรก แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูได้ไม่เยอะ จนสุดท้ายแล้วต้องกลับมาแพ้ภัยตนเอง โดยที่บอกแพ้ภัยตัวเองก็เพราะว่าในครึ่งหลัง ผลงานของเรดเดวิล drop ลงไปดื้อๆเลย แถมเกมรับก็มีปัญหาจนโดนเจาะตาข่าย แม้ว่าเกมรุกยังคงสร้างโอกาสได้ดี แต่ไม่มีความเด็ดขาด ขณะที่เกมรับดันหละหลวม สุดท้ายสาวกผีแดงก็ต้องเจ็บปวดอย่างที่เห็นตอนนี้รังนิกมีการบ้านต้องขบคิดเยอะมากเลยนะ ว่าจะจัดแนวรุกคนไหนลงเล่น แต่เชื่อได้เลยว่าโรนัลโดจะได้กลับมาเล่นตัวจริงกันอีกครั้ง ส่วนกองหลังแน่นอนว่าบอรานนั้นจะได้ทำหน้าที่เป็นตัวหลัก ส่วนคู่ขาคนอื่นของเขา หากแฟนบอลแมนยูเลือกได้งั้นคงไม่อยากจะเห็น หาได้ไม่ไกลและนี่คือเซนเตอร์แบ็กบ่อน้ำมันที่แพงที่สุดในโลก และอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้นักบุญจ้องโจมตีก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่สาม เดอะเซนต์กำลังคึกระวังให้ดี โดยงานนี้ทางเซาท์แฮมป์ตันเคยมีประสบการณ์ที่สุดเลวร้ายในการเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้กับทางเจ้าบ้านถึง ศูนย์ต่อเก้า แต่นั่นเป็นอดีตไปแล้ว เพราะตอนนี้นักบุญกำลังอยู่ในฟอร์มสุดคึกคักเลย และก็พร้อมที่จะปะทะกับทางผีแดงเต็มสูบ โดยผลงาน สี่ เกมหลังสุดในลีกของทางเดอะเซนต์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เพราะพวกเขาชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง โดยผลงานที่โดดเด่นก็คือการเสมอกับทางเรือใบสีฟ้า แมนซิตี้ และกระบุกชนะไก่เดือทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้ ฉะนั้นการเยือนโรงละครแห่งความฝัน แม้ว่าพวกเขาจะเคยพบกับฝันร้ายเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าครบหนึ่งปีพอดิบพอดี โดยเหตุการณ์นี้การบุกมาเพื่อจะลบรอยแผลที่สุดอับอาย จึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของทีมเยือนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่ โรนัลโดต้องการหยุดสถิติที่เลวร้ายนี้ให้จงได้ ตอนนี้โรนัลโดคงรู้สึกกระหายอยากจะลงไปกระซวกตาข่ายเซาท์แฮมป์ตันเต็มทีแล้ว เพราะในเกมล่าสุดกับทางเบิร์นลีย์นอกจากจะถูก drop เป็นตัวสำรอง พอถูกเปลี่ยนตัวก็ทำผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่นัก และก็ยิงประตูไม่ได้กันอีกด้วย ยิ่งทำให้เฮียโดนั้นออกอาการหงุดหงิดกันเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทางกัปตันทีมชาติโปรตุเกสไม่ค่อยพอใจ เพราะเขาได้สร้างสถิติไม่น่าจดจำ นั่นก็คือการซัดประตูคู่แข่งไม่ได้ ห้า เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นสถิติเทียบเท่ากับที่เขาเคยทำเอาไว้สมัยที่เล่นกับทางมาดริดเมื่อปี สองพันสิบ ที่ผ่านมา และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า นะผม งานนี้พลาดไม่ได้ไม่งั้นท็อปโฟร์หลุดอีกครั้งอย่างแน่นอน โดยทุกครั้งที่แมนยูลงสนาม นี่คือประเด็นที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือการคว้าชัยชนะเพื่อโอกาสในการลุ้นติดท็อปโฟร์ เพราะตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาชักน่าเป็นห่วงซะแล้ว ทำไมนั่นหรอ ก็ทั้งเวสต์แฮมที่อยู่อันดับที่สี่ อาร์เซนอลอันดับที่ห้า ทำคะแนนแซงหน้าไปแล้ว แม้ว่าแต้มจะห่างกันแค่หนึ่งแต้ม กับทางเวสต์แฮมเท่ากับปืนใหญ่ แต่หากพิจารณาจากโปรแกรมของเดอะกันเนอร์ พวกเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะ ยังไม่หมดแค่นั้น หากเหลือบไปดูสเปอร์ แม้ว่าจะพลาดท่าแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาในเกมล่าสุด แต่คะแนนตามหลังแมนยูอยู่แค่สามแต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่าสองแมตช์ ฉะนั้นถ้าไก่เดือทองเก็บหกแต้มเต็มจากแมตช์ตกค้าง นั่นยิ่งทำให้ผีแดงอาการหนักเข้าอีกในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็น ห้า ประเด็นร้อนก่อนเกมนะฮะ ในค่ำคืนวันนี้ของปีศาจแดงของเรา ดูซิว่าแมนยูนั้นจะพลิกล็อกสถานการณ์กลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งได้ไหม งานนี้ต้องหล่อนลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ